เพราะว่าทำงานประจำมาเกือบ 20 ปีไม่เคยดูแลสุขภาพ ไม่เคยรู้จักอาหารเสริมนะจนกระทั่งได้ ทดลองกินตอนนั้นเรามีปัญหาสุขภาพเป็นไทรอยด์อะค่ะเป็นตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็ ลักษณะการทำงานฮอร์โมนต่ำนะคะทีนี้คุณหมอบอกว่าต้องกินยาตลอดชีวิตนะคะตอนนั้นเรารู้สึกว่าโหมันน่ากลัวมากเลยกับการต้องกินยาเยอะแล้วก็เสียบุคลิกภาพมากเพราะว่าคอมันพองอะค่ะคอพอกอะค่ะ ขาดสารอาหารนะคะประมาณนั้นเนาะทีนี้เนี่ยพอตอนนั้นได้กินน้ำมัน10 เซียนนะคะกินแค่1 เดือนนะคะพอไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าเลือดปกติ มันแบบเฮ้ยดีใจมากเลยตอนนั้นรู้สึกว่า มันใช่เหรอมันดีขนาดนี้เลยเหรอจากที่เราแบบแอนตี้อะค่ะอาหารเสริมทีนี้เราก็เลยมองเห็นโอกาสว่าเฮ้ยถ้าสินค้ากินแล้วมันเห็นผลดีขนาดนี้แล้วมันรวดเร็วขนาดนี้มันน่าจะทำการตลาดได้นะคะ จนกระทั่งก็เลยเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วได้ศึกษาเกี่ยวกับตัวยูนิโกรเพิ่มนะคะตอนนั้นก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาใช่ไหมคะทีนี้เราก็เลยเอาไปแบ่งปันนะคะทีนี้ก็เลยแบบเจอเคสมากมากมายเลย เห็นผู้คนที่แบบกินอย่างรวดเร็วอย่างคือยกตัวอย่างละกันนะคะเพราะว่ามันเยอะมากเนาะอย่างเช่นล่าสุดนะคะคนที่เป็นมะเร็งที่กระดูกอะค่ะตอนนั้นน่ะเขาก็โทรมาปรึกษาเนาะว่ากินได้ไหมซึ่งเอาจริงๆตอนแรกอะเรามองว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับระบบเซลล์ระบบเลือดอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่าอาจแบบพวกลำไส้หรือมดลูกอะไรเงี้ยมันน่าจะมีโอกาส มากกว่าใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่เขาก็ไม่มีทางเลือกแล้วค่ะเขาเป็นแบบระดับ3แล้วค่ะเราก็บอกว่ากินดีกว่าไม่กินนะคะก็ปรากฏว่ากินไปแค่10กล่องอะค่ะไปตรวจปุ๊บเชื้อมะเร็งไม่มีเลยค่ะมะเร็งหายไปเลยค่ะอันนี้ก็เลยแบบทำให้เราแบบยิ่งแบบรู้สึก มีความสุขภูมิใจกับสิ่งที่ คือทำให้คนที่เขาป่วยเขาไม่มีทางเลือกอ่ะเขาอาจจะต้องแบบเสียชีวิตในแบบรวดเร็วอ่ะเขาเพิ่งอายุ30เองอะค่ะ แล้วทำให้เขาแบบยิ้มได้เขามีความสุขอันนี้คือแบบ เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำบุญอะ แล้วยิ่งแบ่งปันเยอะเท่าไหร่เหมือนเราได้บุญแบบมากขึ้นเท่านั้นนะคะ